ส่วนวายุภักษ์ก็มีอัปเดตเหมือนกันนะครับผมก็ เอ่อ ตัวของวายุหนึ่งเนี่ยตลาดทรัพย์มีประกาศจากที่เขาทำ hearing ช่วงที่ผ่านมานะครับ อันนี้ก็จะใช้เกณฑ์ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้นะครับ ก็อันแรกเนี่ยก็คือเรื่องของการประกาศ เอ็น เอ วี เนี่ยจะประกาศให้ทุกวันนะครับ อันนี้นักลงทุนจะได้มี guideline นะว่า อ่า จริงๆตอนนี้ผลตอบแทนของ หน่วยกจริงๆมันเท่าไหร่นะครับ จะได้ไปเทรดในตลาดได้ เอ่อ สะท้อนราคามูลค่าที่แท้จริงมากขึ้นนะครับ เพราะว่าอันนี้เดี๋ยวสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ ก็คือเดี๋ยวเขาใครที่ซื้อหน่วยเนี่ย แล้วก็ถ้ามีบัญชีหุ้นนะ เอามาฝากได้นะ
อือฮึ
ฝากแล้วก็มาเทรด เทรดในตลาดหุ้นเนี่ยแหละนะ เหมือนเป็น เป็นหุ้นตัวหนึ่งอ่ะ
เหมือนหุ้นตัวหนึ่ง
อ่ะ แบบนั้นเลยนะครับผม แล้วก็มีเรื่องของถ้าเกิดจะ ให้ปันผลเป็น เอ็กซ์ ดี อะไรแบบนี้ต้องมีการขึ้นเครื่องหมายก่อนนะฮะ Record Date เนี่ยอย่างน้อย ห้า วันก่อนที่จะให้สิทธิ์นะครับผม แล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องของ Market Maker นะครับ อันนี้คนอ่านแล้วอย่าตกใจนะ พอดีคือเขาเขียนประมาณว่า เหมือนให้ Short Sell ได้โดยไม่มีข้อจำกัด แต่อันเนี้ยผมว่า อันเนี้ยมันทำเพื่อที่ให้ Market Maker เขาสามารถ บริหารสภาพคล่อง อย่าไปตกใจคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวมีคนมา Short Sell แล้ววายุภักษ์มันจะลงนะครับ
อือฮึ
วายุหนึ่งจะลงเนี่ยผมว่าไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้เพียงแค่ให้ Market Maker ที่ขึ้นทะเบียนสามารถ Short Sell ได้นะครับ เพื่อที่จะให้ราคาเนี่ยมันอยู่ในกรอบที่เหมาะสมนะครับ อีกอันนึงเรื่องของ Tick Size นะครับผม อันนี้ก็จะเปรียบเสมือนหุ้นตัวหนึ่งเลยพี่เต้ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเข้ามาเนี่ยราคาที่มันควรจะเป็นก็คือ สิบ บาทนั่นแหละ ตราบใดถ้าเกิด เอ่อ มูลค่าของกองวายุภักษ์เนี่ยมันไม่ต่ำกว่า แสนห้าหมื่น ล้าน ซึ่งตอนนี้มูลค่ากองรวมเนี่ยมันประมาณสัก สี่แสนห้าหมื่น ถึง ห้าแสน ล้านบาทเนี่ย ก็ยากนะกว่าจะต่ำ ห้าแสน ล้านคือถ้ามันไม่ต่ำ
อืม
แสนห้าหมื่น ล้านเนี่ย ยังไงตัว เอ็น เอ วี มันก็ไม่ควรต่ำ สิบ บาทนะครับ เพราะนั้นเนี่ยหลังจากนี้เราก็ expect ที่จะเห็นตัววายุภักษ์เนี่ยเทรดในกรอบ สิบ บาทขึ้นไปนะครับ แล้วก็เขาจะใช้เกณฑ์ tick size ก็คือเวลาหุ้นมันขยับ หนึ่ง ช่องเนี่ยสำหรับหุ้นราคา สิบ บาทถึง ยี่สิบห้า บาทเนี่ยมันก็จะ tick size คือ สิบ สตางค์นะครับ จริงๆผมแอบ แอบไม่เห็นด้วยเท่าไหร่ เพราะว่าผมมองว่ามันควรจะเป็น tick size คล้ายๆ อี ที เอฟ นะ คือทีละ เอ่อ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ
ใช่
มันจะได้ เอ่อ มีความ sensitive กับ เอ็น เอ วี ที่แท้จริงได้มากขึ้น แล้วก็สะท้อน expectation กับตลาดได้ดีกว่านี้ แต่อันนี้คือแบบซื้อ สิบ บาทไม่ได้ คือต้องซื้อ สิบจุดหนึ่ง เลยพี่เต้ แล้วมันก็ ก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็เยอะเหมือนกัน เพราะว่าตัวนี้การันตีผลตอบแทนขั้นต่ำ สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เอ่อ เต็มที่ก็ สิบจุดสาม นะครับ สำหรับใครที่ expect ตัวเงินปันผล แต่ถ้าใครซื้อ สิบจุดสาม คือคุณ เอ่อ คุณเหมือนไม่ได้อะไรแล้วนะ เพราะว่าถ้าเกิดได้แค่ สามเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเจ๊ากันพอดีนะครับ
ใช่
ก็ เอ่อ ผมว่ามันควรจะซอยให้มันถี่กว่านี้ <laughs> สำหรับตัวของ Tick Size นะครับ แต่นี้ก็เดี๋ยวเขาจะเริ่มใช้แล้ว แล้วก็คาดว่าน่าจะเอาตัววายุเนี่ยมาจดเทรดในตลาดเนี่ยภายในวันที่ เจ็ด นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ทางวันที่เขาโรดโชว์เขาก็แจ้งไว้ประมาณนี้นะครับ
อย่างงี้แปลว่าสัปดาห์นี้คือเงินที่เข้าซื้อวายุภักษ์เข้าหรือเปล่าเนี่ย
สัปดาห์นี้น่าจะเป็นสัปดาห์แรกแล้วครับที่ที่เริ่มซื้อวายุภักษ์เห็นเขาบอกว่าจะเริ่มวันที่หนึ่งครับพี่เต้ก็วันพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
อันนี้ก็เกริ่นเรื่องวายุผมก็เลยว่า วันวันสุดท้ายแหละถ้าจะซื้อดักนะครับผมก็กลับมาพูดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับภาพนี้ก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นแต่จริงๆผมเคยพูดไปแล้วก็แคปกันไปดูได้นะครับหุ้นที่เข้าเกณฑ์การลงทุนของเขาในใน
อืม
policy investment policy ข้อกอไก่แล้วก็คอควายนะครับก็คือจะข้อกอไก่เนี่ยจะพูดถึงเซ็ตร้อยที่มี อี เอส จี rating ระดับ A ขึ้นไปนะครับแล้วก็กลุ่มที่ไม่ใช่เซ็ตร้อยแต่ว่ามี อี เอส จี rating ระดับ Double A ขึ้นไปอันนี้ผมก็กรองมาให้หมดแล้วว่าพวกนี้เป็น universe ที่มีโอกาสได้รับเม็ดเงินลงทุนนะครับก็คงต้องไปเดาใจกันอีกทีนึงนะว่าเขาลงตัวไหนนะครับ
อืม
เอ่อแต่ว่าถ้าเกิดถามผมเนี่ย ผมว่าที่แน่ๆเลยเนี่ย หุ้นที่เขาเคยถืออยู่เนี่ยมีโอกาสมากที่สุดแล้วไม่ต้องไปจิ้มมั่วๆเพราะว่าหุ้นมันเยอะไปเมื่อกี้
อืมใช่ปรับพอร์ตง่ายด้วยอย่างงี้
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินเข้ามาเติมอีก แสนห้าหมื่น ล้านนะครับผมวันที่หนึ่งพรุ่งนี้ที่จะซื้อเนี่ยเราจะลองซื้อดักเผื่อดูเรื่องของได้รับ Fund Inflow เข้ามาเนี่ยก็ตัวที่ อาจจะได้ประโยชน์จำกัดก่อนแล้วกันนะครับตัวแรกเนี่ยคือปตท.อันนี้ติดเรื่องของ Group Limit นะครับ เอส ซี บี ก็น้ำหนักมันเยอะแล้วแต่จริงๆไม่ได้ติดเรื่องของ Group Limit หรือว่า Single Entity Limit นะครับคือ เอ่อถัดมาก็จะเป็น True นะครับอันนี้ไม่มี อี เอส จี Rating คือตัวที่เหลือเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตัวที่มีถืออยู่แล้วแต่ไม่มี อี เอส จี Rating นะครับก็อย่างเป็น True บี เอช เค ซี อี ที แอล ไอ เอส พี อาร์ ซี ที ยู บี ที จี อี เอ ติดล้อ ไอ ที ซี เค ดับเบิลยู ซี แล้วก็ เอส ซี จี ดี นะครับพวกนี้คิดว่าน่าจะได้รับเป็นเงินจำกัดนะครับเพราะว่าไม่มี อี เอส จี Rating ด้วยหรือว่าติดเกณฑ์เรื่อง Group Limit แล้วก็ Single Entity Limit นะครับ ส่วนหุ้นที่ผมว่าน่าจะได้รับน้ำหนักเพิ่มนะครับตัวแรกคือ Advance นะครับผมถึงแม้มันจะขึ้นมาเยอะแล้วก็ตามเนี่ยแต่ว่า Yield อ่ะ มันก็ยังได้ระดับประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ กว่าอยู่นะครับแล้วหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นเรียกว่า Blue Chip นะครับมีปันผลระดับหนึ่งคือถ้าเทียบกันในกลุ่มของ ไอ ซี ที ในกลุ่ม Tech เนี่ย ตัวนี้ก็เรียกว่าปันผลน่าจะดีสุดแล้วเพราะว่าถ้าไปเทียบกับ True True ไม่มีแน่ๆนะครับรวมถึง True ไม่มี อี เอส จี Rating เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่ปัจจุบันนะฮะตัวของกองทุนวายุภักษ์เนี่ยน้ำหนักเขาก็ค่อนข้างจะ underweight กลุ่ม Tech มากเกินไปถ้าเทียบกับ เซ็ตเนี่ยถ้าจะซื้อใน Tech ยังไงก็ต้องซื้อ Advance นะครับเพราะว่าหนึ่ง อี เอส จี Rating ผ่านสองมีสภาพคล่องสามมีพอมีปันผลอยู่นะครับผมเลยว่าตัวชูหลักเนี่ยคือ Advance เลยนะครับถ้าจะลองซื้อดักธีมกองทุนวายุภักษ์ซื้อวันพรุ่งนี้เนี่ยวันสุดท้ายแล้วก็ลองดูนะครับ บี ดี เอ็ม เอส นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มี อี เอส จี Rating แล้วก็ผมว่าเอ่อกลุ่ม Service เนี่ยจริงๆเป็น Sector ที่ underweight มากที่สุดเทียบกับ เซ็ต นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ถ้าเกิดเขาจะปรับ weight ให้มันเหมาะสมมากขึ้นสำหรับ Industry weight อะไรพวกนี้ยังไงคิดว่า บี ดี เอม เอส ก็น่าจะได้รับประโยชน์ก่อน รวมถึง บี เอช ที่เขามีถืออยู่เนี่ย บี เอช ไม่มีคะแนน อี เอส จี rating นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเขาจะเน้นเรื่อง อี เอส จี rating ตามที่เอ่อตัวนโยบายออกมาจริงๆเนี่ยยังไง บี ดี เอ็ม เอส น่าจะได้รับน้ำหนักมากกว่า บี เอช นะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวอย่าง ซี อาร์ ซี เอส ซี จี พี นะครับ เอ ดับเบิลยู ซี ซี บี จี แอล เอช เอ พี เอ็กโก ซี เค แล้วก็ ซี พี เอ็กซ์ แต่ว่า ซี พี เอ็กซ์ ตอนนี้เอ่อขึ้นเครื่องหมาย เอส พี อยู่เดี๋ยวกลับมาเทรดที่วันที่ สาม ตุลา แต่ผมเชื่อว่าเอ่อ สาม ตุลามาปุ๊บ ก็น่าจะได้รับเม็ดเงินเหมือนกัน แต่ว่าชื่อ ซี พี เอ็กซ์ จะเป็นชื่อ Double T แล้วนะ อันนี้ก็เห็นว่าเขาเปลี่ยนในระบบแล้วเหมือนกัน ถ้าเกิดใครพิมพ์เข้าไปดูนะครับ อีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะไฮไลท์ก็คือผมไฮไลท์ตัวของ แอล เอช กับ เอ พี แล้วกัน คือ สอง คนเนี้ย คือทุก sector นะพี่เต้วิ่งกันไปหมดแล้ว อย่าง Advance เนี่ยตอนหุ้น Set Index มันแย่ๆนะ พันสามร้อย จุดเนี่ย ปันผลเขายัง สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆอยู่
อืม
แต่พอหุ้นมันวิ่งขึ้นมาเนี่ย หลังจากที่ Gulf ประกาศดีลกับ InTouch Advance ก็วิ่งตามเหมือนกัน ขึ้นมา สองร้อยหกสิบ บาทเนี่ย ยิวมันเหลือแค่ประมาณสัก สาม กว่าๆแล้ว สาม ต้นๆ มันก็เริ่มน้อยลงนะครับ แต่มีกลุ่มหนึ่งพี่เต้ที่มันยังไม่ขึ้นเลย คือกลุ่มอสังหา
อืม
ผมก็เลยคิดว่าตัวที่ได้ปันผลค่อนข้างดีนะครับ ของวายุภักษ์ ผมว่าเขาก็น่าจะให้ความสำคัญกับหุ้นปันผลเหมือนกัน ก็เลยเล็งตัว แอล เอช กับ เอ พี เนี่ยผมว่าน่าสนใจนะครับ แล้วคนก็ยังมองข้ามอยู่ ก็เผื่อเป็นไอเดียนะ ตัวที่ให้ yield สูงนะครับ แล้วก็วายุภักษ์มีถืออยู่แล้ว อี เอส จี rating ก็ผ่านสบายๆนะครับ ก็ แอล เอช กับ เอ พี ครับ
จะมารอเก็งลดดอกกันด้วยหรือเปล่า
ก็ผมว่าก็ด้วยเหมือนกันนะ เพราะว่าตุลาก็จะมีเอ่อประชุมเรื่องของกนง.แล้วนะครับ
อืม
ไม่ ไม่ อีกไม่นานแล้วนะครับ ก็มีโอกาสลดดอกเบี้ยอยู่เหมือนกัน แล้วก็สำหรับตัวของอีกกลุ่มหนึ่งที่ตลาดก็เก็งกันขึ้นมาก่อนแล้ว แต่ต้องยอมรับนะว่ามันขึ้นมาแล้วนะครับผม ก็จะเป็นตัวของ ดิฟ ดิฟ เนี่ยผมว่าเหตุผลก็เพราะว่าถ้าสมมุติวายุภักษ์จะซื้อจริงๆเนี่ยเขาซื้อได้นะครับผม เอ่อ แล้วก็เป็นตัวที่มีสภาพคล่องดีที่สุดถ้าเทียบกันในกลุ่ม Infra Fund นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าจะเลือกตัวใดตัวหนึ่งผมคิดว่าคงเลือก ดิฟ นะครับ แล้วก็อีกอันนึงสำหรับกลุ่ม REIT ถ้าจะเข้าเนี่ยผมเชื่อว่าเขาให้ความสำคัญเรื่องสภาพคล่องมากกว่านะครับ ก็จะเป็นตัว ซี พี เอ็น REIT นะครับซึ่ง
อืม
yield ก็ยังโอเคอยู่ระดับ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ได้แย่ แต่ผมให้น้ำหนัก ดิฟ มากกว่านะ สมมุติถ้าเกิดเขาจะซื้อพวกเป็นแนวคล้ายๆ Fixed Income แต่ แต่มันไม่ใช่ Fixed Income นะ
อืม
อ่า แต่ตระกูลพวกนี้ผมคิดว่า ดิฟ น่าจะเป็น เป็นตัวหลักมากกว่า แล้วก็ตัวรองถ้าจะให้ดูจริงๆใน REIT ก็คงดู ซี พี เอ็น REIT ครับ ซึ่งหุ้นจริงๆจะเห็นว่าเอ่อสองเส้นด้านล่าง นะฮะตัวสีน้ำเงินกับสีขาวๆเนี่ยเห็นว่ามันขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วช่วงที่ผ่านมาก็เล่นเรื่องธีมดอกเบี้ยลงนะครับตัวเส้นสีเหลืองเนี่ยจะเป็น yield สองปีของสหรัฐนะครับก็สะท้อน expectation ว่าดอกเบี้ยเป็นขาลงนะครับของไทยเองจริงๆก็ก็เห็นเหมือนกันนะก็เป็นขาลงมันก็มักจะสวนกันนะครับภาพนี้จริงๆให้เห็นเนี่ยมันก็สะท้อนชัดเจนนะครับว่าเอ่อพวก ตัว REIT กับ Infra เนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์ผกผันกับตัว เอ่ออัตราดอกเบี้ยนะครับผมก็ ช่วงนี้เนี่ยถ้ามองว่าดอกเบี้ยยังลงได้อีกเนี่ยผมว่าธีมนี้ก็อาจจะยังเล่นได้อีกนะครับแล้วก็รวมถึงถ้าเกิดวายุภักษ์มาซื้อพวกนี้จริงก็อาจจะมีการ drive ราคาขึ้นไปได้นะครับโดยเฉพาะสภาพคล่องที่น้อยเนี่ยเวลามี demand เข้ามาเนี่ย มันดันราคาได้ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับก็เอ่อลองลุ้นกันหรือว่าแม้ว่าต่อให้ซื้อโดยไม่สนใจธีมวายุภักษ์เนี่ยผมว่าเอ่อ yield มันก็ยังน่าสนใจอยู่สำหรับตัว ดิฟ นะครับ
จะขอเชิญชวนนักลงทุนทุกท่านช่วยโหวตนะครับสำหรับงาน ไอ เอ เอ Best Analyst Award ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็ฝากโหวตทั้งทีมนักวิเคราะห์ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็นักวิเคราะห์ยอดเยี่ยมของบล.ทิสโก้เราด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ก็สามารถโหวตได้ตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับยังไงก็อยากจะขอฝากทุกท่านนะครับให้กำลังใจเราด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะโหวตนะครับก็สแกน คิว อาร์ ตรงนี้ได้เลยนะครับ